มากับผม สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องมัดก้า channel ครับผมมื้อนี้อยู่วังสามหมอครับเดมิโนครับผม ย่างเป็ดย่างเอียงมันครับนี่
ย่างหัวย่าง ย่างดากครับผม
ย่างดาก
ดากครับเคยกินดากบ่
ของเสียบเลยเหรอ
แมนแมน
ของเสียบเลยมาดากนี่
เฮ้ยนี่แหละ ของมัก
นี่ อยู่บ้านพี่พีชพี่สั้นครับผมมื้อนี้ ทีมงาน YouTube ยังบ่ทันได้มาครับผม โอ้กำลังในการเลยเนาะนี่เนาะ
ครับผมกำลังมันๆครับผม
โอ้เบิ่งนะครับ ยอดสุดยอดเบิ่งนี่ของแท้เลย อันนี้เราจะจัดเมนูกันมื้อใดครับผม
เพิ่นว่าสิ
มื้ออื่นบ่
แม่น
มื้อนี้อาหารหลายแล้วเนาะ
ว่าจั่งซั้นล่ะ แม่นแม่น
ปลาสะโดใหญ่ครับผมประมาณจักโลครับนี่สองสามโล
ประมาณสาม
สามโลเนาะ
สามกว่าแม่น
นี่ครับผมเบิ่งหน้าตา
สามกว่า
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งเมนูอีทางครัวอีกหน่อย เพิ่นเฮ็ดอิหยังก็ลาบเป็ดเด้เนาะ
แต่เพิ่นกำลังลาบอยู่เพิ่นฟักวิยานี่
อืม
เสียงบักแฮงหนึ่ง ปานว่า สูตรไหนไผบ่เออฟัก
บ่ เดี๋ยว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 อย่าพาไปเบิ่งกันซะนะไป
เออเออ ไปไปไป
นี่ครับผมมาบุกครัวพี่สั้นพี่พีชพี่สั้นเลยมื้อนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่าทีมงานเราบ่ทันได้มาอยู่
สวัสดีครับ
เชียบด้วยเนี่ยเชียบทุกมื้อเลย อันนี้ก็เชียบคือกัน
สวัสดีค่ะ
นี่
โอ้ดีใจที่ได้มาส่องมัดกาซ่าแนว
บ่คนบางแค่คนละห้าสิบ
คนเบิ่ง
พรก็ต้องไลฟ์
เอาเจ้าคนกับทายลงโหลดเนาะเอาไว้เป็นที่ระทึกครับผมพอได้เบิ่ง
แม่จะคนกระตางเขา แต่เขาเจ้าเขาเจ้ามาเข้าเขาเจ้าก็ลง
เออให้เจ้า
เจิมเจิมคั่วไหม
เจียมขั้วไหมเจียมขั้วไหมอันนี้เฮ็ดเมนูอะไรพี่สั้นมื้อนี้
ของ ครับ อันนี้พี่ท่านสิลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดอันนี้คือ
อันนี้ผัดหนังครับ
อันนี้ลวนลวนหนังอยู่ใช่ไหม
ผัดหนังกรอบๆ
นี่ผัดหนังกรอบๆครับผม อ่าเอาต้องกรอบกรอบครับบ่
กรอบเหลืองๆนี่แหละครับกรอบๆเหลืองๆน้อยๆนี่แหละ
กรอบเหลืองๆโอ้มีโอกาสได้มาไทยครับมื้อนี้ อันนี้คือต้มมันมื้อนี้
ต้มเป็ดครับ
ต้มเป็ดใส่ใบหม่อนบ่
ใส่ใบม่อนครับใบม่อน
ใส่ใบหม่อน อันนี้คือเตรียมเตรียมเครื่องแล้วครับ
ล้วนเลยร้อยมันเย็นครับ
ล้วนแล้วเรียบร้อย ร้อยมันเย็นบ่
ครับ
โอ้นี่ของเทียเลย เชียบทุกมือครับผมแต่ว่าบ่ได้ทายแต่ว่ามื้ออื่นนี่เฮาสิจัดเมนูปลาสะโดกันนี่เนาะ
มือจัดเมนูปลาทิโดครับลวกจิ้มปลาทิโด
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มปลาทิโด้
โอ เป็นแต่แซ่บตัวใหญ่เลยตัวละสามโลพุ่นวะ
สองโลไปปลาย
สองโลไปแต่ว่าตัวใหญ่มากเลย
ประมาณสองโลห้าสองโลห้าสองโลหก
สองโลห้า ปาด เอาหั่นหั่นหั่นอันนี้หัวอีหยังนี่
มันมีหัวคาไปแต่ใส่ลาบเป็ดอืมอืมอืม
กันข้าวบ่ เกี่ยข้าว
เอาอ่อน
อืม ไอ้โน่บ่มาวะเงิน หรือบ่มาบ่จัน
บ่
บ่ได้มาเนาะนี่ เมนูเฮาก็มีซ้ำนี่แหล้วเนาะ
อืมช่องเดียวกันแคนครับมื้อนี้ครับ
เมนูเป็ดเนาะมื้อนี้
อืมเมนูเป็ด
ทีมงานยูทูบเบอร์จักหน่อยก็ตามมาครับผม รอเบิ่งกัน เอาเอาถ้าเบิ่งตอนปรุงเนาะตอนนี้กำลังร่วนอยู่ นี่ครับผมคั่วไม่อีสั้นเห็ดเองเลย แต่ว่าเดือดทอระบายอากาศครับช่วงนี้ <laughs> แต่ว่ากับนี่เด้ออากาศเขาซ้ำนี่ก็ได้การแล้วนี่เนาะพี่ซันเนาะตามภาษาบ้านนอกเขาได้การแล้วซ้ำนี่เอารอให้เพิ่นล้วนแล้วครับผมจังสิมาเบิ่งตอนเพิ่นปรุงกันอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาครับผมผู้ใดมักก็ได้ ผู้อีสานบ่มาก็เบิ่งให้แหน่จักหน่อยครับ <laughs> เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับมื้อนี้อ๋อใช่เนี่ย
ค่ะ
ใกล้สุกล่ะ
จ้ะ
เปลี่ยนคนย่างคนสวยประจำอำเภอวังสามหมอ
ประจำบ้าน <laughs>
<laughs>
คือเก่าคือเดิมล่ะค่ะพี่พีชกับประจำครัวคือเก่าล่ะเมื่อนี้พี่ท่านก็ได้ปลาสะโดมาเด้มาตัน
คือ บ่เบิ่งแล้ว
มั่งละบ่
เบิ่งแล้วพุ่นตกไง
แมน
ร้อยห้าสิบบาทโห
ว่าสิลวกหนังทองให้พี่พีชกินมันสิได้กินบ่มื้อนี้หนังทองกัน
อืม ดอกมืออื่นเพิ่นว่า
ลวกมื้ออื่นบ่ไม่ได้กินละมื้อนี้
ทางพุ่นต้มหยังเนาะพุ่น
รุ่นหน่อไม้ครับ
เดี๋ยวมาใหม่กี้หนังไปเบิ่งไปเบิ่งเร็วๆ
บ่
มาไก่เด้อหน่อไม้ไร
ไปเบิ่ง
หน่อไม้ไร
แม่น
มันจะเฝ้าไรได้ไหมเฮ้ย
หน่อไม้ไรหน่อไม้ไร
น้ำตะมาหนึ่งเฮ้ยจะเฝ้าไรไร
หน่อไม้ไร
บ่
แม่นพี่
โอ้จีหนังหนังเอียงนี่
จีหนังครับ
หนังเอียงนี่
ภาพยนตร์
บ่ <laughs> ภาพยนตร์เอียง
กระบือกระบือ
กระเบือ
แม่น
หนังควาย
ถูกต้องมันเป็นตาเสียครับ
เขาต้องจีด่วนซ้ำเลยนี่
นะ อันนี้มันสุกพุ่นละ
กะว่ากะเอาเลยวะ
แม่นกะเอาเลยมันบอกบ่ได้ไหม
เอาล่านั่นพอดียำยากๆจักหน่อย
โอ้มันสิบ่คือยางลบนี่บ่
บ่พอดีติดขนจักหน่อยไหม
เห็นบ่
แม่น
เห็นมันแซ่บเล่นบ่
แม่นต้องมีรสชาติขนจักหน่อย
อืม
<laughs> อู้หน่อไม้หน่อไม้ไล่ตินี่
หน่อไม้ไรแม่น
เอามากินกับซุมพวกลาบอิหยังสิแล้วเนาะ
เพิ่นว่าสิไปอันหยังก็ไปต้มบ่
แม่นบ่
แกงบ่เขาเอิ้นแกง
แกงหน่อไม้
ต้มแล้วแม่นแกงแล้วไปยำอิหยังล่ะเพิ่นว่า
จีหนังต้องเอาไว้ในทานสิได้ดิ
โอ้ยก็จั่งซี้ล่ะเนาะ
พุ่นน่ะ เตรียมมั่งๆอยู่พุ่นน่ะ
อืม เอออันนั้นก้อนถ่านเด้อน่ะ
บ่
เออบ่แม่นหนังนี่นี่ก้อนถ่าน
ม่วนบ่หนังนี่
โอ้ย
นั่งเบิ่งหนังนี่ม่วนอยู่อะฮะ
ปวดขาแล้วเด้อปวดขาแล้วนั่งมานั่งนี่
บ่
แม่นแล้วปวด
คือสิม่วนเนาะนั่งเบิ่งหนังเนาะ <laughs>
<laughs>
นี่สุกแล้วปิ้งปีกเป็ด
น่ะน่ะอันนั้นอะไร
ปิ้งหัวเป็ด
อ๋อหัวมัน
แต่ว่าเสียอย่างเดียวเพิ่นลืมเอาบีทาครับปกตินี่คันกินกับหมู่นี่มันสิแย่งกันเอาหัวทาบี
ไม่มีมั้ง
นี่ครับยังสิชิมให้เบิ่งครับชิมปีกดีกว่านี่จั่งได้แหนครับผมนี่แกมเบียร์ครับมาครับแซ่บๆนำกันนี่ปีกเป็ดครับผมอืมพอดีกินครับผมกำลังพอดีคันสุกกว่านี้มันสิแห้งเกินไปกินเสียเพียวๆเลย
ขมไหมไม่ขมหรอก
อืม เรียกขอเนื้อเล็กหน่อยสุดยอดเลย ล้อมกันครับเรื่อย แก้มเบียร์ไปก่อนช่วงนี้ แซ่บอยู่บ่เย็น
พี่เขากินลาบเป็ด
แซ่บอยู่บ่
ใช่ไปเลย
หิวข้าวอีเนาะ
นั่น
<laughs> ปิ้งปลาวันนี้ทอดปลา
ปลาสลิดบางบ่อ
ทอดปลา ปลายังเกาะ
สลิด
ปลาสลิด
แม่น
อืมสัตว์บ่บ่รอเลยตัวนี้บ่รออั่นลาบเป็ดเลย หิวข้าวตาคือแดงนั่น
ฮะ
ตาคือแดง
อันขี่รถมาบางอย่างนี่
แม่งเข้าตาวะ
แค่เข้าตา
<laughs> พี่แซ่บเนาะ
แซ่บครับ
คนจากแก้วปลาแดกรสแซ่บอ่ะ
จ้ำแจ่วพร้อม
แม่น
แงะแงะแงะ
อืม ก็ไม่หรอก
เออบ่ทันวีซันปรุงแล้วตัวนี้ก็สร้างดอกได้ซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นน่ะ ในการให้ก่อนนะ ปรุงแล้วแล้ว
กันหนึ่งมันมีกอกสองอยู่คนได้กันแล้ว
โอ้มีกอกสองอยู่อันนี้คือกอกแรกกันบ่นี่ นี่ต้ม สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยจักหน่อย อันนี้อิหยังนี่ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราปลาหมึก
อู้มีผัดกะเพราปลาหมึก สุดยอดเลย แซ่บแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้ว อืมบางอย่างนี่ก็อ่อนอ่ะ โอ้นี่อันนี้กำลังรอบสอง นี่ไป เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ ขี่ผักเรา มีหอดลูกโดดตัวนี้ผู้ใดมักลูกโดด เอาลูกโดดใส่น้ำอยู่บ่มีคนกินอยู่ฮะ
ใส่เดี๋ยวใส่ไป
<laughs> ฟักเนาะฟักบ้านเสียวไป <laughs> บ้านเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะฟัก <laughs> สุดยอดอีหลีว่ะแต่ละมื้อนี่สุดยอดครับ มีทุกหลากหลายเมนูครับผมหลากหลายผัก นานาชนิด มาครับผมมาที่นี่สุกแล้วที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
กินเลยกินเลย
แล้วก็ปลาอีก
ตายแล้วตายแล้ว
มีไข่พร้อม
เดือดไง
ไปที่เดือดเยอะ
ตาชาลี
นี่เรามาชิมเบิ่งกันครับผม
อันปลาขี้เด็ดหน่อยอยู่ในอ่าง
แต่ว่าก็เริ่มจะอิ่มๆแล้วล่ะช่วงนี้ก็ได้ เบิ่งผักในฝนบ้านสิเอาไปให้งัวเนาะ <laughs> สุดยอดครับ <laughs> พี่ซันกินเลือดอยู่ครับ
บ้านสวนบ้านสวนครับ
บ้านสวน
บ้านสวนนี่เป็นที่แหละครับบ้านสวน
<laughs> บ้านสวนของแท้เอ้าว่าแม่ โอ้ยว่าซั่นนะ
ยา
มากับผมมาที่นี่กินข้าวแซ่บๆร่วมกันครับ ต้องขอบคุณ พี่พี่พี่ซันครับผมที่ เฮ็ดแนวกินให้กินทุกมื้อเลย
ครับ
<laughs> อันน้ำอันนี้ว่ามันกินแทนน้ำเปล่าแล้วนะนี่ <laughs> คุณนะ ขี้โพออกแล้วช่วงนี้ โอ้ยคุณนะเนาะสุดยอด
ดีคิดกันหน่อย
<laughs> ลองคอลองคอ ลาบเป็ดนี่นี่ลูกโดดใส่ละติใส่แล้วไปสร้างเอาดอกพี่ซันไปสร้างไปสร้าง ในอย่างที่เขาน่ะ นี่ลาบเป็ด เป็ดผูคือเป็ดแม่วะ อืม บ่รู้ครับ <laughs> เสียบเสียบ
ผู้ขายผู้ขายเขาบอกว่าเงินท่อนไก่ตอนไปซื้อไปซื้อเป็ด
บ่ ไปซื้อเป็ด
เงินท่อนคาไก่ว่าท่าน
<laughs> ซื้อไก่ตอนนี้เนาะสิ
ผมลำนะครับนี่สูตรต้มไก่ใส่ใบม่อนครับโอ้ยต้มเป็ดใส่ใบม่อน
ใช้เบมอนมื้อนี้ บ่ใส่สมุนไพรแนวอื่นตัว
บ่มันซ่าเด้
บ่
อืม
เพิ่นนั่นแนวมันบ่
บ่มีบ่มีบ่มีซ่ามีแต่ใบม่อนน่ะอืมใบม่อน
อืม
ซ่าบ่มีบ่กินซ่าเทื่อ
ผู้อีสานบ่มาเลยมื้อนี้ไอ้โน่บ่มาไหม คันไอ้โน่มาก็สิได้หัวหลายกว่านี้ดอก คันมากับไอ้โน่นี่ต้องมีแนวหัวนะ <laughs>
หัวคว่ำ มันหัวคว่ำ
ได้การแล้วเนาะ
กินผักด้วยนั่น
สักพักอีหยังพุ่น
โอ้ยผักอีเลือดป่น
หน้าหน้าสนิทเลยพุ่นน่ะ
ผักอีเลือดปักไว้นี่นี่เอา
พี่ท่านบ่ถึงต้มได้นี่ไหมเอามาไก่เบิด
ลาบเป็ดกับผักหนอก
คักก็งัวอีกยังวะ <laughs> คันมันงัวกับงัวพันธุ์นี่
หมาสิ้นบ่
โอ้ยพุ่นเดี๋ยวจังได้กินดีปะนี่ เอาพี่สั้นนี่ลูกโดดเบิ่งแน่พี่สั้น มันผมได้กินแน่ให้พี่สั้นกิน นี่เป็นลูกโดดนะครับนี่
อืม
นี่ครับผม นี่ลูกโดดครับผมนี่เขาเอื้อนลูกโดดภาคอีสาน เอาตักตักอันตักอันนี้ก่อนนี่ ตักลาบเป็ดขึ้นมาก่อนครับ
เขาเพิ่นบักพริกบ่ภาคอีสาน
บ่เขาเอื้อนลูกโดด กันย่ำกินจังซี่ <laughs> บักพริกตำบักพริกตำ
บ่หาตั้งแต่กัดขายกระเพชรบ่กัดกระเพชร
เป็นไง
พริก
<laughs> บ่คือเก่าติ ยังไงเผ็ดบ่ บ่เผ็ดว่าซั่น เอาเดี๋ยวผมลอง ลองมึงกันนะเพิ่นว่าบ่เผ็ดว่าซั่นว่า
กินหน่วยหนึงกับเพชรซ้ำหน่วยหนึงคือเก่ากินเครื่องเดียวกับเพชรซ้ำเก่า
แม่นบ่ นี่ครับผม บักพริกเขียวๆนี่มันก็ คือสีกำกำลังเฮือมมันหวานนะครับ
แดงสุกมันยังหวานคันแดง
ใส่เลย
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
อืม
คือมันยิงเขียวนั่นนะ
กำลังดีพี่น้อง สุดยอด
มันจะได้กินน้ำตาม
โอ้ คัก
อย่าว่าแซ่บหลายเด้อ
เดี๋ยว
เอานี่
ยังอื้ออยู่นี่
นี่
คักคักวางสิ
คัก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 มือนี่สุดยอด
เอาปลาสลิดบางบ่อมาแตะไสนั่น
จุแก้วบี
เจ้าบีขมครับนี่ เป็นเป็ดปิ้งอืม
กับย่างเป็ด
ย่างเป็ด อืมสุดยอดขมอำลำ
ปลาสลิดบางบ่อนั่นแม่น
โอ้ย รู้ถึงปากแล้วเนาะ
บางบ่อก็เป็นบางบ่อก็เป็นนั่น ปลากี้เดือด
บอกบางบ้าก็เป็นปลานี่แหละ
เออ บางบ่อก็เป็นปลาสลิดว่าโลกหลายอย่าง
เอาครับผมว่าทำอย่างกินข้าวกัน
สวัสดีพี่สั้น
กินข้าวกินสวัสดีครับสวัสดีครับแซ่บทุกคนเด้อเอฟซี
ไม่เจอกันไม่คลิปหน้าครับผมลูกอีสานมามือ
เดี๋ยวแกเหลือ